รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กว่า 12 ปีในการเดินทางของรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงออกเดินทางช่วยเหลือจุดประกายแสงแห่งความหวัง สร้างจุดเปลี่ยนชีวิตให้กับคนที่กำลังลำบากตกทุกข์ได้ยาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ผมทำรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังมาเนี่ยนะครับผมสังเกตดูนะครับทุกๆปีเลยนะทุกปีจริงๆเราจะได้เห็นเคสนะครับเคสอย่างน้อยปีหนึ่งต้องมีเคสหนึ่ง ผู้ที่ทำงานแล้วพลาดประสบอุบัติเหตุตกลงมาหลังหักติดเตียง
แต่วันนี้คุณผู้ชมครับเราไม่ได้มาเยี่ยมเคสเพราะว่าเขาเกิดประสบอุบัติเหตุ แต่เรามาเพื่ออยากจะช่วยเหลือเขาเขาเป็นผู้ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตทางรายการเราพร้อมที่จะสนับสนุน
วันนี้ เราจึงเดินทางมาที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อมาตามหาครอบครัวนี้และให้กำลังใจกับครอบครัวนี้ครับ
คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่ทราบว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจกับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ย้อนกลับไปครอบครัวของคุณกฤษณากับสามีเป็นครอบครัวเล็กๆที่กำลังสร้างตัวโดยสามีเปิดร้านรับซ่อมแอร์ทำงานเก็บเงินไว้เตรียมดูแลลูกที่อยู่ในครรภ์อ่อนๆของคุณกฤษณาแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
วันนั้นเกิดอุบัติเหตุกับแฟนนะคะไปรับจ้างทำแอร์บ้านแล้วก็พลัดตกลงมาจากระเบียงชั้น2กระดูกสันหลังหักเป็นอัมพาตครึ่งตัว แม่ก็ต้องหางานทำเพราะว่า ตอนนั้นตั้งท้องด้วย
เมื่อสถานการณ์บีบบังคับคุณกฤษณาจึงต้องก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานหารายได้เพื่อดูแลสามีและลูกไปพร้อมๆกัน
เป็นแม่บ้านทำความสะอาด ทำยังไงครอบครัวก็ยังเป็นหนี้อยู่
ก็รู้สึกอึดอัดตัวเอง มากๆจะทำอะไรก็คือ มันไม่เหมือนเดิมอะ เพราะความไม่ระมัดระวังของเราเองจึงได้ทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ ทำให้ครอบครัว ลำบาก
แฟนเขาเห็นว่าแม่สู้ แฟนเขาก็อยากจะสู้ด้วย ที่แม่ขอ ทุนไปในรายการนะคะ ที่จะนำมาซื้ออุปกรณ์ให้แฟน เพราะว่าแฟนก็เป็นช่างอะค่ะ สามารถซ่อมงานซ่อมพัดลม ซ่อมตู้เย็นอะไรได้หมด เพื่อจะช่วยเหลือแม่อีกทางหนึ่งอะค่ะ
ติดตามช่วงหน้าเราจะเดินทางไปตามหาครอบครัวของคุณกฤษณาเพื่อไปต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของเธอกันครับ วันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีเพื่อมาต่อยอดความหวังให้กับครอบครัวของคุณกฤษณาเมื่อเสาหลักของครอบครัวเกิดประสบอุบัติเหตุกลายเป็นอัมพาต คุณกฤษณาต้องกลายเป็นผู้หญิงแกร่งทำงานหนักเป็นเสาหลักครอบครัวซึ่งเธออยากจะได้ทุนสกรเพื่อให้สามีได้มีอาชีพเสริมทำงานที่บ้านเรามาร่วมให้กำลังใจครอบครัวของเธอไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับบ้านคุณกฤษณาป่ะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ถูกหลัง
ถูกต้อง <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจจังเลย
ในที่สุดเราก็เดินทางมาจนพบกับครอบครัวของคุณกฤษณาที่อาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็กๆห้องนี้เดี๋ยวไปดูว่าจะหาทางช่วยเหลือครอบครัวของเธออย่างไรได้บ้าง
ก่อนหน้าที่จะเกิดประสบอุบัติเหตุแบบเนี้ยตอนนั้น คุณพี่ทำงานอะไรและที่บ้านนี้
ก็
อย่างเช่นคุณกฤษณาทำอะไร
ค่ะ ก็ตอนนั้นคือเปิดกิจการของตัวเองค่ะ เปิดอู่ซ่อมแอร์รถยนต์เนี่ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ทำ
ที่นี้ล่ะ
แอร์ อ๋อไม่ใช่ค่ะ
นี่
ที่บางบัวทองค่ะ
ที่ บางบัวทอง
ใครเป็นช่าง
นี่ค่ะ
บางช่าง
อ๋อ พี่ธนเดชเป็นช่าง
แฟน
ครับ
ค่ะ
แล้วมันเกิดอุบัติเหตุได้ยังไง
เหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไง
ก็คือเราไปดูแอร์ให้เขา แล้วฝนมันตกแล้วมันลื่นครับเพราะว่าหลังคามันเป็นกระเบื้องร่อนคู่ ลงเอาขาลงมาก็แค่ขาหัก
อันนี้อะไร
แต่เนี่ยก้นลงมา
อ๋อก้นกบลงมาเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงบ้างตอนลงมาแล้วความรู้สึก
กระดิกตัวไม่ได้เลย
นอนนิ่งอยู่กับที่
ใช่
แล้วภรรยารู้ไหมตอนนั้นที่ตกลงมา
ตอนนั้นอยู่ที่บ้านค่ะตอนนั้นท้องด้วย
ว่าตอนที่สามีเกิดอุบัติเหตุเราท้องอยู่
ใช่ค่ะก็ใกล้คลอดประมาณ8 เดือน
โอ้โหแล้วสามีต้องมาตกจากนั้น
ใช่ค่ะมันพูดไม่ออกเลยเราแบบช็อกอะค่ะ
ไหนจะลูกในท้องอีก
ใช่ค่ะ
ไหนสามีต้องมาเป็นอย่างนี้อีก
ใช่
แต่ใจผมมาคิดแหละ
ค่ะ
ใจเราคิดว่าไงนะ
เขาคิดมากค่ะพี่ เขาเป็นแบบนี้เขา <chuckles>
ไม่ตอนนั้นที่เราคิดว่า
ไม่อยากอยู่
ที่เราตกมาแล้วเนี่ยแล้วเราอยู่โรงพยาบาลตอนนั้นเรารู้สึกไงกับตัวเราแล้วตอนนั้น
<chuckles>
ก็คิดว่าถ้าผมถ้าผ่าตัดเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าเดินไม่ได้
ไม่มีโอกาสเดินแล้วตลอดชีวิต
ค่ะเพราะว่า เขาคิดสั้นนะคะ
อ๋อ เราวิ่งเข้าไปช่วยเขาแล้วให้พูดกำลังใจเขายังไงเขาถึงกลับมาถึงอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือเราก็บอกทำไมต้องทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกแบบจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ระหว่างที่เราคลอดลูกแล้วแฟนเราก็ยังป่วยอยู่ติดเตียงอยู่อย่างเงี้ยมันจะดูแลกันยังไง
ค่ะ ก็ดูแลทั้งสองคนล่ะค่ะก็ดูแลลูกด้วยลูกอ่อนด้วย
โอ้โห แล้วเอา
แล้วก็สามีด้วย
กำลังใจที่ไหนมานี่เก่งจังเลย
มันเป็นความที่แบบเราต้องอดทนนะคะ คิดอย่างเดียวคือเราต้องพาครอบครัวเราไปให้รอด
อะไรคือความคิดที่ให้ทำให้คุณพี่ธนเดชเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งกับชีวิต
<chuckles> ลูกคนเดียว
อืม
<chuckles> พูดไม่ออก <chuckles> พอเห็นหน้าลูกแล้วเขาก็แบบ สู้
ผมรักมาก
อืม อืม
เพราะผมเป็นห่วงเขามากๆก็ถึงต้องกัดฟันสู้
อืม
แล้วคุณแม่ล่ะครับตอนนี้ทำงาน
ค่ะ
อะไรมีหน้าที่อะไรตอนนี้
คือตอนนี้เป็นแม่บ้านของ
ยังเป็นแม่บ้านอยู่ที่บริษัท
ใช่ค่ะ ที่บริษัทค่ะ เป็นพนักงานประจำของบริษัท
ไปเช้ากลับเย็นหรือไง
ไปเช้ากลับเย็นค่ะ
ไปเช้ากลับเย็น
ค่ะ ก็ต้องไปแต่เช้า
ไปส่งลูกก่อนไปโรงเรียน
ค่ะแล้วก็เลยไปทำงานนะคะ
แล้วเย็นใครไปรับลูกกลับ
ค่ะแม่รับกลับ
ก็ไปรับกลับมาที่นี่
ค่ะใช่พอเลิกงานแล้วก็รับลูกกลับมาพร้อมกัน
ตอนเป็นไงเป็นห่วงลูกไหมตอนลูกไปเรียนไปอะไรเงี้ย
เป็นห่วงครับ เป็นห่วงมากเลยเพราะบางครั้ง เรา เขาไม่มีตังค์กินขนมกินขนมอ่ะ ผมก็ยังไม่รู้จะไปหาอะไรที่ไหนให้เขา
มีด้วยเหรอมีวันนั้นด้วยเหรอที่ไม่มีสตังค์กันนี่
มีครับ
หนู
เป็นไงหนูสงสารคุณพ่อไหมสงสาร
สงสารค่ะ สงสารมากเลย ต่อไป
หนูตั้งใจเรียนนะลูกนะตั้งใจเรียนสูงๆพ่อแม่จะได้สบาย
แล้ววาง อนาคตเขายังไงหรืออะไรยังไง
ก็ คือถ้าเขาจบม.6 ก็เขาอยากเป็นพยาบาล
น้องเบน ไหนตอบพี่หน่อยที่ว่าทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลลูก
คะ หนูเห็นพ่อแม่ลำบาก หนูอยากทำงาน ให้มีรายได้เยอะมา เลี้ยงพ่อแม่
โอเคเป็นพยาบาลแล้วสามารถจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ยามคุณพ่อเจ็บป่วยใช่ไหม
ค่ะ
มารักษาที่บ้านได้เพราะเรามีความรู้ด้านนี้
แล้วตอนนี้
ค่ะ
รายได้ที่ ทำทุกวันนี้นะครับอาชีพของเรากับ
ค่ะ
รายจ่ายมันเป็นไงฮะมันพอกันไหม
ไม่พอค่ะ ก็เงินเดือนก็เป็นรายวันได้ วันละ300กว่าบาท368บาท
คนเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นหนี้นอกระบบด้วย
เป็นหนี้นอกระบบด้วย
ใช่แล้วก็ที่หยิบยืมคนอื่นช่วงเวลาที่แบบไม่พอ พอออกมาปุ๊บเราก็ต้องหมุนกลับไปให้เขาแล้วก็
โอ้โหมันเหนื่อยนะ
ส่งทั้งต้นทั้งดอกอะค่ะ
มันเหนื่อยมากเลยนะ
เหนื่อยมาก
เห็นเขาสู้ๆเนี่ยเห็นว่าได้ข่าวเกิดอุบัติเหตุด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพิ่งเกิดอุบัติเหตุเมื่อเดือนพฤษภานี้
พฤษภาค่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไป พาลูกสาวไปถอนฟันเสร็จแล้วกลับมา
แล้วลูกสาวอยู่ด้วยป่ะตอนเกิดอุบัติเหตุ
รถ อยู่ค่ะเพราะว่าซ้อนท้ายไปด้วยไม่
อ๋อลูกสาวเป็นไรป่ะ
ลูกสาวไม่เป็นไรเป็นแม่ใช่ไหมโอ้โห
เป็นไรเลย แม่รับไว้หมดเลย
หักเลยเหรอ
หักค่ะเพราะว่าเอา
เอาแล้วช่วงนั้นแล้วดูแลพี่เขายังไง
วันนี้
มือซ้ายเนี่ยแหละค่ะ
มือซ้ายโอ้โห
<chuckles>
ขวาตายซ้ายยังมี
ใช่ค่ะขาเรายังใช้ได้ค่ะ
ผมเข้ามาในห้องเนี่ยผมเห็นพวกเครื่องมิกมี เครื่องปรับเครื่องนู้นเครื่องนี้เยอะแยะนี่โอ้โหทั้งพัดลมไปซื้อมา15 บาท อันเก่านะแล้วก็มาทำซ่อมใหม่แล้วก็ใช้งานได้โดยไม่ต้องไปซื้อเลยนะครับเนี่ยทั้งพัดลมเป่าอดูดอากาศทั้ง หลายอย่างผมว่าเขาเป็นคนที่ขยัน
เราเห็นสามีเริ่มลุกขึ้นมาทำซ่อมนู่นซ่อมนี่เขาได้รายได้มั้งไหม
ค่ะ ก็มันยังไม่ได้เยอะอะไรมากมายอะค่ะเพราะว่า
เรายังไม่เดินเต็มตัวเพราะว่า
ยัง
เพราะยังไม่ค่อยมีคน
เราขาดเครื่องมือ
เครื่องไม้เครื่องมือ
บางเครื่องไม้เครื่องมืออย่างนี้
ค่ะเครื่องมือก็ไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เพราะฉะนั้นวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเนี่ยอาจจะได้ทุนสักก้อนหนึ่ง ผมถามเลยอ่ะ พี่ ว่าได้ทุนก้อนนี้แล้วพี่อยากจะเอาไปทำอะไร
ผมซื้อเครื่องมือก่อนเลยผมจะได้ทำงานได้
เนี่ย
อยากซื้อเครื่องไม้เครื่องมือก่อน
ครับ
รายการเราอย่างเงี้ยพร้อมที่จะสนับสนุนเลย
อันนี้คนเขาเอามาซ่อมไม่เยอะมากมายไหวเหรอฮะไหวเหรอที่จะทำให้เขาอะ
ไหวครับ
ฮะ
ไหวครับผมใจเราสู้อย่างเดียว
โอ้โหนี่ มือเขายังได้
มือได้
เราทำอะไรได้บ้างไหนบอกสิ
ไม่มีอะไรผมทำไม่ได้
อ้าวนี่
แอร์พัดลมทีวีตู้เย็น
เครื่องซักผ้ายังอยู่หลังบ้านเลยครับ ได้หมดครับ
ได้หมดโทรศัพท์ได้ไหม
โทรศัพท์ก็ได้
ซ่อมโทรศัพท์ได้ด้วย
ครับผม
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมอบทุนทรัพย์ 10,000 บาทไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพ1ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เคสนี้นะครับจะเห็นถึงพลัง ของความเป็นแม่ ความเป็นภรรยา ซึ่งเธอทำแบบนี้มา 14 ปี เท่ากับอายุลูกของเธอ และนี่คือเป็นพลังแห่งรักแท้ นะครับที่สามารถทำได้ทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักครับ
ดูลูกสาวสิครับ เขาเห็นแม่เขานะครับลำบากมาตั้งแต่ตอนที่เขาเกิด แล้วเขาก็จดจำนะครับความยากลำบาก เขาตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องสำเร็จ ในสิ่งที่เขาฝันเอาไว้แล้วก็หาเงินมาเลี้ยงพ่อกับแม่ ผมเชื่อว่าเวลานั้นพ่อกับแม่ต้องสบาย จากน้ำพักน้ำแรงของเขา
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาหมดลงแล้วครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวผมในครั้งนี้ เงินก้อนนี้ผมจะนำมาใช้จ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดครับขอบคุณครับ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.